ห้าข้อความให้กำลังใจสำหรับชีวิตเพราะว่าตัวเองคอาที่สิเมสกางาคุยิวิปิัรมาติบารคุณเข้มแข็งกว่าที่คุณคิดคุณเข้มแข็งกว่าที่คุณคิดตหาเตนเทนาราแทปูวิตตมมาบารทุกวันคือการเริ่มต้นใหม่ทุกวันคือการเริ่มต้นใหม่นี่ย่าตหฮซาติชิอตติบาเบเชื่อมั่นในตัวเองเสมอ เชื่อมั่นในตัวเองเสมอกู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 อันนี้ยองจีชินชีบะอย่าท้อแท้ต่อความฝันของคุณอย่าท้อแท้ต่อความฝันของคุณตี้ยไอแม่ดื้อกูเกาเทพอผู้เบโดมะซิตามจ่าบาเนธเริ่มต้นเดี๋ยวนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้เริ่มต้นเดี๋ยวนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้อคู่เวซาไลปาะมันได้แยนที่มาเซ้าบาเนธ ဒီလိုမျိုးထိုင်းစကားလုံးတွေကိုကြိုက်နှစ်သက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် Like ရခဲ့ Share Comment လေးရေးထားပေးလို့ရပါတယ်။ detail အသေးစိတ်ကိုတော့အခုကြည့်တဲ့ Chatbox Messenger မှာအသေးစိတ်မေးမြန်းနိုင်ပါတယ်။